พี่โพตีเหรอ
ครับ บ้านนี้มีสมเด็จ อินโดจีนแบบเนื้อจัดเขาเขาเขาใช้นะ เนี่ยมีสมเด็จอินโดจีนเนื้อแบบจัดมากๆ เขาต้องรับมาจากวัดครับ โหแต่ดูนี่ดิ เฮ้ยดูดูอินโดจีนชุดนี้ดิแบงค์
เนื้อโอ้โห
โหเนื้อเนื้อคือถ้าเอามาแกะเป็นสมเด็จแกะก็บางขุนพรหมเลยอ่ะตาแผ่นดินเหลือองค์หนึ่งสวย องค์นี้ เอาสามพันบาท เช่นกันเหลืออีกหนึ่งองค์สามพันบาทครับ เนี่ยอันนี้พิธีใหญ่ ผสมนะพระวัดระฆังแตกหักที่แตกจากเจดีย์ปีเจ็ดสี่ นี่พิธีใหญ่อันนี้สามพันนะใครเอาพิมพ์ปิดไป
พี่สิริปิดสามพันครับ
พี่สิริปิดสามพันโอเคครับ ส่วนโอ้ยอินโดจีนชุดนี้เห็นแล้วอิ่มอิ่มตาอิ่มใจเลยแบงค์ คือต้องบอกว่าคนที่เขา ทำบุญมาตอนนั้นน่ะ โหนี่ เนื้อบางขุนพรหมเลย
ใช่
คือคือยุคต้นจัดจัดนี่เขาจัดจริงนะ
เปิดไฟ
โหแล้วบอกเลยครับว่า ชุดนี้ไม่ซ้ำพิมพ์ด้วย แม่แต่องค์นี้ ขอบคุณครับพี่เต่านุ่มนะ โอ้ยดูเนื้อองค์นี้ทำไมมัน จี๊ดไปถึงหัวใจอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับพี่นัทเซอร์ปี้มอบดาวให้นะฮะเจ็ดสิบห้าดวงโอ้ย ขนลุก
เนื้อสุดยอด
แล้วเนี่ยเขาเก็บไม่ซ้ำพิมพ์ด้วยนะ แม่บางองค์นี่
โอ้โห หมวดสามเทียบ
เนี่ยนึกถึงบางขุนพรหมยังไงอย่างนั้นเลย ไม่ซ้ำพิมพ์ด้วยครับชุดนี้ จะให้แยกหรือจะให้ยกชุดครับ ซึ่ง อันนี้คือพระสมเด็จโตเนื้อสมเด็จโตที่ท่านนะทำไว้ในโอ่งอ่ะในไหอ่ะเอามาทำพระชุดนี้ทั้งหมดอ่ะ
เนื้อสูตรสมเด็จอย่างแท้จริง
ครับ วันนี้ไม่ซ้ำพิมพ์ด้วยที่
พี่เด็ดวีถามอินโดจีนราคาครับ
ครับ แต่คือชุดเนี้ยเป็นชุดไม่ซ้ำพิมพ์ไง
ใช่ แยก ราคา
โอ้โหใช่อย่างแบบเนี้ยองค์ละแปดพันผมยังไม่อยากให้เลยนะ ถ้าเนื้อแบบเนี้ยนะ
ใช่
นะครับ
แยกครับพี่เดชวีบอก
อ้าวถ้าอย่างนั้นตามผมไม่ทันนะครับ ถ้าแยก อันเนี้ยเป็นองค์ครูได้เลยครับ นะพิมพ์ขาโต๊ะรัศมี ขาโต๊ะรัศมีเอาสี่พันห้าอันนี้หลังยันด้วย อันนี้เนื้อเนื้อจัดหมดนะ
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อยบาทครับ เนี่ยโหราคาหลักพันกับกับผงที่สมเด็จโตท่านลบไปให้อ่ะ
ใช่
นี่คือเอาผงสมเด็จโตที่ท่านทำไว้แล้วนะมาทำนะแล้วปลุกเสกพิธีเดียวกับจินราชอินโดจีนพลังจิตของพระเก่งทั่วประเทศนะครับ
ใช่
พี่อรันสี่พันห้า องค์นี้สังกระจาย
โอ้โห
นะองค์นี้สังกระจายเอาห้าพันห้า เอาว่าจริงๆแล้วเป็นพิมพ์พระสมเด็จโตนั่นแหละครับ
พี่ยาต้อยปิดห้าพันห้าร้อยบาทครับ
พี่ยาต้อยครับรายการนี้ ขยับมา นี่ฐานคู่พิมพ์นี้
พิมพ์สังกระจาย
เอาห้าพันแปด เห็นไหมครับว่าพระ ชุดนี้เป็นพระดีที่ตอนนี้ใครก็อยากได้ แขวนแล้วได้แขวนพระสมเด็จโตเลยนี่ผงสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้เลยครับ
พี่สิริปิดห้าพันแปด
ห้าพันแปดพี่สิริครับ โอ้โหขยับมาที่
สมเด็จองค์ซ้ายสุดครับ
แน่นอนนะใครก็อยากได้องค์ซ้ายสุดใจเย็น องค์นี้หกพันครับ
พี่สายยงปิดหกพันครับ
ที่ เกตทะลุซุ้ม เห็นไหม นี่คือมีทุกปีโอ้โหแต่นี้องค์นี้องค์นี้ต้องเจ็ดพัน องค์นี้ต้องเจ็ดพัน องค์นี้ต้องเจ็ดพันครับดูเนื้อโอ้โหขนลุกฮะ ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะคนเขารู้แล้วอะ
พี่จอร์จคิงปิดเจ็ดพันครับ
เนี่ยควรเป็นพระที่ค่านิยมรองจากสมเด็จวัดระฆัง อ่ะองค์นี้ เนี่ยครับ องค์นี้เอาหกพันแปด
สุด
เนื้อ
สุดยอดเป็นไง
พี่กรันหกพันแปด ปกโพองค์นี้ให้ตายจะโรบินแบบนี้ไปขายบางขุนพรหมได้เลยเนี่ยขายบางขุนพรหมไม่เลยองค์เนี้ย
สวย
โอ้โห นี่ขายบางของผมได้จริงนะ
ใช่พี่
อือหือเวลาองค์นี้จะจัดนะ โอ้โหองค์นี้ เอาว่า ถ้าเลี่ยมข้างหลังเป็นใบโพแล้วแขวนหน้าให้เปิดขายบางผมผมแล้วกันองค์นี้
ใช่
องค์นี้เจ็ดพันห้าครับ
พิมพ์นี้หายากสุดๆพี่วันลบปิดเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับพี่วรบสวัสดีครับ ผมพี่ทวีไม่นาน องค์สุดท้ายสนุกละ ต้องให้ประมูลแล้วองค์นี้ โอ้โหเนื้อองค์นี้นี่ หนึ่งนาที พี่เลมอนเจม ใส่ดักไว้ก่อนเลยเจ็ดพันห้า โอ้สุดยอดครับใครจะได้ไปดูกันครับเป็นพี่ศักดิ์ณรงค์มาครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยฮะ พี่ศักดิ์ณรงค์ได้ไปในราคาหมื่นสามสองร้อยครับผม อันนี้เก้าห้า ดูอย่างตาแผ่นดินแบบนี้ดูเนื้อดิครับ อะไรที่ผมแยกเก็บไว้ก็เล็กๆน้อยๆครับที่เป็น นะครับ เมื่อวานใครปิด สมเด็จพ่อลุงไป เนี่ยพ่อลุงเสกปู่หินเสกเนี่ยวัดหลักสี่เนี่ย เนี่ยพิมพ์สมเด็จเนี่ย เอาสามพัน ใครเมื่อวานปิดปิดไปเป็นพิมพ์ สมเด็จกับพิมพ์สามเหลี่ยม
ใช่
อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เอาสามพันเนี่ยเก้าห้าบางองค์นี้ผมเก็บเพื่อนๆดูเนี่ย นะเนื้อ จัดก็แยกไว้ให้เราได้เห็นได้ดูกันอ่ะอันนี้สามพันบาทครับสมเด็จวัดหลักสี่พ่อลุงท่ากระบือเสกปู่หินเสก ต้องบอกว่าปู่หินเนี่ยพลังจิตท่านเข้มขังมากปู่นาคถูกไหมตั้งให้ท่านดูแลคณะเจ็ดและนะให้ท่านปลูกเสกวัตถุมงคลในวัดระฆัง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบ่อสมเด็จโตอ่ะปู่หินก็เป็นคนบูรณะนะครับ
อืม
อ่าบ่อน้ำมนต์ที่ข้างล่างมีแผ่นยันสมเด็จโตอะครับ อ่ะโอเคก็ได้รู้จักพระเครื่องกันหลากหลายสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังตาแผ่นดิน คิดว่าจะไม่มีแล้วพิมพ์ใหญ่ องค์ละสี่พันครับ องค์ละสี่พันบาทสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังตาแผ่นดิน แบบนี้เล่นง่ายเพราะอะไรไม่มีใครทำเก๊ พี่ธนัน เนี่ยนะครับอ่ะพิมพ์ใหญ่ ก็สุดท้ายแล้วพิมพ์ใหญ่ก็เป็นพิมพ์หายากพี่ฉัตรมงคล พี่พูดถูกครับว่าพี่กำลังพูดถูกว่าสุดท้ายอะที่เล่นง่ายคือแปดห้ากับเก้าห้าน่ะเล่นง่ายดูเนื้อจบ ยังไม่ต้องแยกพิมพ์ให้ปวดหัว ตอนนี้ผมมีอยู่สองกล่อง อยากจะเป็นสองกล่องที่ผมเพี้ยนๆเนี่ย ผมคว่ำกล่องเลยไหม เห็นแต่หลังกล่องย้ายเห็นหน้ากล่องเลย เนี่ย ผมเอา กล่องละ หมื่นแปด นะครับกล่องละหมื่นแปดมีสองกล่อง พี่ จักกิจกับพี่พิสิทธิ์คือในกล่องเนี้ย ที่เด็ดคืออะไรรู้ป่ะ คือจะมีพระพิมพ์ที่เล่นเป็นพ่อกวยองค์เป็นหมื่นๆนะอยู่สององค์
อืม
พ่อกวยถอดพระ หลวงปู่นาค
อืม
ไปทำพระของท่านนะ อันเนี้ยหนังสือพ่อกวยรุ่นแรกลงเป็นพ่อกวยเลย
ใช่
ขายได้สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท
เนี่ยพ่อกวยเนี่ยลงไปมาพ่อกวยได้สองหมื่นกว่าบาท
ใช่
แล้วในกล่องเนี้ยสองชุดเนี้ยคือเหมือนกันคือนะมีพิมพ์เนี้ยทั้งคู่
อืม
ที่ผมแยกไว้ โอ้เอาละครับว่า เนี่ย เก้าองค์หมื่นแปดองค์ละสองพันซื้อไม่ได้แล้วครับ เนี่ยแล้วก็มีแค่สองชุดด้วยนะ เป็นพี่จากกิจกับพี่พิสิทธิ์ได้ ให้ปิดมาเยอะแค่ไหนผมก็หาให้ไม่ได้ครับ แหม่หยิบมาเหลือเหลือแค่นี้แหละ
เดี๋ยวแค่นี้เลย
เนี่ยเหลือที่ผมเก็บเนี่ย เป็นพิมพ์ลีลาที่ผมไม่ค่อยเจอ พิมพ์พ่อกวย ฝั่งพลอยด้วยนะฝั่งพลอยด้วยเด้อ
เนี่ยนะพี่
เนี่ยที่ผมเก็บไว้พิเศษคือฝั่งพลอยด้วย ฝั่งพลอย ถ้าผมให้ก็ ก็ถือว่าร้อยหล่อลงไปทุกทีทุกทีฮะอันนี้พิมพ์ตุ๊กตาวัดพับ มีนี่ ไม่มีตาแผ่นดินมีแต่เป็นปีเก้าห้าพิมพ์กลางตาแผ่นดินไม่มี เอาผมให้พิมพ์ที่ซ้ำได้นะครับพิมพ์ลีลา ลีลาเก้าห้า มีซ้ำจัดให้ได้ นะครับองค์ละสองพันห้าเอาเท่านี้ อันนี้มีพลอยให้ไม่ได้ ให้เอาไม่มีพลอยไป และแล้วเนี่ยนะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอีกนะ
อืม
เนี่ยข้างเม็ดเนี่ยมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอีกนะลีลาของสองพันห้าเอาให้นั่นแหละครับ แต่ว่าว่าไปแล้วแบงค์ให้ไปก็หมดเหมือนกันเนาะ นะผมให้สององค์ดีกว่า องค์ละสองพันห้าร้อยบาทฝังพลอยด้วยใช่ครับคือพระฝังพลอยเนี่ย ไม่ได้มีมาตอนปู่ทิมนะมีตั้งแต่เก้าห้า
อ๋อ
พี่อนุสองพันห้า นะครับพี่เล็กสองพันห้าปิดมีสององค์ องค์เนี้ยผมอยากจะให้ กับคนที่เชื่อใจผมแล้วกันอยู่ในมือผมเนี่ย ผมว่าหมื่นสี่ ผมดูซิว่าพระจะดึงดูดไปอยู่กับใคร
พี่การปิดครับ
พี่การปิด
หมื่น
ดูเนื้อนะ เนื้อนี่วัดอะไรฮะ ผมเนี่ยรักแฟนเบสที่สุดแล้ว นี่เนื้อพาวัดอะไรครับ ผมยังว่าผมบ้าหรือผมเพี้ยนเนี่ยผมให้ องค์เนี้ยไม่รู้รู้ความรู้สึกว่า เหมือนกับเขามีเจ้าของรออยู่ ตอบผมหน่อยครับว่าเนี่ยเนื้อพระวัดอะไร พี่ตีปทุมสุดยอดแหละนี่คือเนื้อพระวัดระฆังนะ ผมก็ผมก็เพี้ยนจริงๆ พอผมแบ่งไปแล้วเหมือนผมเหมือนเหมือนเหมือนผมเหมือนผม เหมือนผมจะประสาทกินอ่ะ แค่ชิ้นเดียวชิ้นนี้ก็ต้องยังต้องหลายหลายหมื่นอ่ะชิ้นใหญ่ก็ต้องเป็นแสน
ใช่
จริงๆ ปิดประตูเก๊ครับ แล้วดูดิเจ้าของเก่าอ่ะเขาเอาเอาไม่รู้จะซ่อมยังไงอ่ะ เอาแผ่นติดกาวติดไว้เลย
อืม
คือเราตีว่าเป็นเนื้อสมเด็จโตอ่ะที่สมเด็จโตท่านทำ ดูมวลสารนะ ดูง่ายด้วยนะ ขอคืนได้ไหม ไม่รู้ว่าคิดอะไรเอา ถ่ายรูปให้ผมด้วย อ่ะเนี่ยเอาองค์นั้นมาเทียบองค์นี้ก่อน องค์ไหนเก่ากว่า จริงๆผมบ้าเลยผมเพี้ยนเนี่ย งงตัวเองกันเนี่ย อันไหนเก่ากว่า อันนี้เก่ากว่าอันนี้ปีอะไร หกสาม
อืม
พ่อหม่นคลองสิบสอง นี่สองสี่หกสามนะร้อยสองปีอย่าพูดเขาว่าละครั้งนะแม่หัวใจเกียวจะวาย นะจะตกไปถึงตาตุ่ม เฮ้ย พ่อหม่นคลองสิบสอง พี่การกดเก้าสักห้าตัวกดแปดอีกห้าตัวกดสามอีกห้าตัว อย่ากดห้าอย่างเดียว เพราะมันรู้สึกว่าจิตใจจะหวั่นไหวอ้าวนี่พ่อหม่นคลองสิบสองสองสี่หกสามสวยมาก นะสมเด็จหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสอง พระเกจิแห่งเมืองปทุม อ่ะเนี่ย ครับพ่อหม่นสวยๆอ่ะเอาหกพันห้า หกพันห้าร้อยบาทพ่อหม่น ยิ่งให้ก็ยิ่งถูกให้คนเขารู้สึกว่าเออ ดูรายการโอ๊ตแล้วมันนะ ไม่เจอนานแล้วไม่เจอหรอกครับเพราะหม่นน่ะเจอก็ไม่สวยครับ เอาว่าเดินสนามพระผมให้เดินอีกปีหนึ่งเต็มๆแล้วไปหาสมเด็จพ่อหม่นคลองสิบสองเนี่ยหาไม่เจอ ใส่ไข่ปลาก่อนอย่าปิดกันเลย ชีวิต พ่อหม่นคลองสิบสองคือใครไป search Google กันดู ถ้าบอกสมเด็จหนังควายเผือกพ่อหม่นคลองสิบสองต้องร้องอ้อกันหมด
เขาปิดมาค่ะพี่โอ๊ตพี่
ผมมีเลสแมชชีน พี่เลสแมชชีนเอาเอาเจ็ดพันห้าพี่ปิดไหม เจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่ปิดไหมพี่เลสแมชชีน อ่ามีพระอยู่ข้างจะห้องจะโอมมั้งไหม เออเหลือชุดก้าวหน้านี่ไปเลื้อออกมาเหลือก้าวหน้ากี่ชุดเด้ออันนี้มีพิมพ์แปด พิมพ์รัศมี ไม่รู้จะให้อะไรแต่เก้าห้าเนี่ยผมผมคิดว่าเป็นยอดวัตถุมงคลแล้ว
ใช่
นะเพราะกลวยอ่ะแพงๆเนี่ย เนี่ยเพราะกลวยเนี่ยเอาพิมพ์เอาพิมพ์จากจากเก้าห้าเนี่ย ผมว่าไม่ได้เอาพิมพ์ไปเอาผงไปด้วย เอออันนี้พิมพ์รัศมีนะ พิมพ์รัศมีเนี่ย เอาสามพัน พิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์แบบ เนาะ จริงๆแล้วแล้วข้างล่างเนี่ยจริงๆเป็นเหมือนนาคปกนะ ข้างล่างมีเม็ด เหมือนพิมพ์นาคปกอะครับ ให้เป็นรายการสุดท้ายคือเก้าห้าเนี่ย ยังไงคือตอนนี้เป็นพระผงที่น่าใช้ที่สุด นะแขวนแล้วดีกับชีวิตคุณแน่นอนแล้วก็คือฮามาก ไม่รู้จะแบ่งอะไรเป็นรายการสุดท้าย เนี่ยคอดกันออกมาก็ได้ตอนนี้ฮะ แบ่งกันไปเท่าไหร่นะ
องค์ละสามพันพี่
สามพัน มีใครได้ไปพี่ ไพรัตน์พี่ชนสิชา
อืม
พี่ไพรัตน์กับพี่ชนสิชา อยากจะบอกว่ามีสององค์นั่นนะ
เอาไปสององค์
สององค์ แล้วก็ มี เนี่ยหลงอยู่ในกล่องนี้ มีหลงอยู่ในกล่องนี้องค์หนึ่งชุดนี้ ชุดนี้เหลือกี่ชุดนะ หนึ่งชุดสองชุด สามชุด สามชุด มีชุดแบบนี้ด้วยนะ ชุดกล่องสีเหลืองอยู่ในกล่องที่เป็นซุ้ม แบบนี้ อ่ะไม่เป็นไร นะครับเอาตรงนี้ก่อน นะครับ ก็ถ้าไม่ ไม่รู้จะหาที่ไหนให้นะก็เอาว่าเนี่ยถ้าองค์ละสามพันน่ะเก้าสามก็ต้องยี่สิบเจ็ด
ใช่
นะผมเอาผมเอาเนี่ย นะครับ ชุดที่มีนาคปกเนี่ยเอาหมื่นเก้า
อืม
ชุดที่ไม่มีนาคปกอ่ะเอาหมื่นแปด นะครับหมื่นแปดสองชุดหมื่นเก้าชุดหนึ่งคือมีพิมพ์นาคปกนาคปกหายากนะ
เก้าองค์
เก้าองค์ เก้าสองก็สิบแปดแล้ว เนี่ยครับ คือตอนนี้ที่อื่นไม่มีใช่ปะล่ะไม่มีหรอกครับ
ไม่มีพี่
นะแล้วพระยิ่งมีค่านิยมมากขึ้นทุกวันทุกวัน นะครับเดินงานประกวดเดินหาอะไรเก้าห้าหลังตาแผ่นดิน พอขายได้แน่เจอไหมไม่เจอ
ไม่เจอ พี่ไทยรัฐปิดชุดหมื่นแปด
พี่พิสิทธิ์พี่ชัยรัตน์ก็เหลือหมื่นเก้าชุดที่มี
พี่วุฒิพงศ์ปิดหมื่นเก้า
อ่ะเรียบร้อยครับหมื่นเก้าชุดที่มีไพลีพินาศอ๋อปากปกคล้ายๆพิมพ์พินาศ